<coughs> เรานึกเราเรื่องเราขับเนาะ เราขับนะ เราขับเราขับอะไรวะ ถามว่าพายกระซิบอะเลิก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 พายกระซิบสักหน่อยได้ปะ พยายมกระทิบกระพริบอะเลิกก่อน เนี่ยไปไปช่วยเขาขุดศพก่อนไป ไปช่วยเขาเอาศพออกก่อนนะแม่พายกระซิบนะแม่แม่แม่อะไรเอ่อพญายมกระซิบอะอ้าว นี่นี่คุณคุณลงผิดแล้วแหละ ตอนเนี้ยคนตายเป็นเบื่อ แล้วคุณไปลงพญายมพระ ท่านยมกระซิบ คำว่าพญายมเนี่ย เขาไม่ได้มานั่งดูหมอนะแล้วไม่ได้มานั่งออกช่องนู้นช่องนี้ช่องนี้ประชาชนก็จะไม่หลงเชื่อ คำว่าพญายมเนี่ยเป็นผู้ตรวจสอบ ของสวรรค์ วิญญาณดวงไหน เทวดาหรือว่าในเครือข่ายเขาอย่างท้าวเวสสุวรรณเนี้ยนิตินิบาลพวกอะไรพวกนี้นะถ้ามานั่งเป็นพายกระซิบนะ ตอนนี้ไปช่วยเขาก่อนมา ฮะก่อนจะเป็นพายกระซิบไปช่วยเขาก่อน ท่านโยมท่านโยมทูต โยมทูตลองเปิดพระเนตรเด้เปิดพระเนตรพระกันเด้อืม โยมโยมทูตเปิดพระเนตรพระกันเด้ ไปดูดิว่า ไปช่วยที่ว่าศพตอนนี้มันอยู่ตรงไหนกันบ้าง เวลาเขาขูดเขาจะได้เป๊ะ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 เดี๋ยวศพจะเละซะก่อนอืมไหนไหนเท้าเท้าท่านท่านโยมทูตไหนลองรีดลองเปิดสิคะ เปิดให้น้องๆไปเปิดไปบอกผู้ว่าไป ไปหาผู้ว่าไป ไปแม่พายกระซิบไป นี่ฉันไม่ได้ว่าอะไรเลยนะฉันบอกว่าถ้าเธอแต่เธอลงผิดเนี่ย เธอลงพญายม ถ้าเท้าพญายมเนี่ย มันต้องแค่หลับตาก็เห็นแล้ววิญญาณอยู่ตรงนี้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  แค่ส่งกระแสจิตส่งกระแสจิตแต่วิญญาณก็ออกมากองข้างนอกแล้วเข้าใจปะ เธอเห็นเขาขุดมาสงสารไหมน่ะ เห็นเห็นเขาขุดไหมเห็นฉันสงสารสงสารเห็นเห็นที่เขามาขุดไหม เอาทีละอันทีละอันทีละอันเอาอีพวกมนุษย์ไอพวกมนุษย์จังไรพวกนี้มันทำไว้อะ เห็นเขาขุดไหม เห็นเขาขุดไหมเห็นเขาจะคีบมาแต่ละอันเห็นไหมขนาดเหล็กมันเหล็กเห็นไหมเขาสาวไอ้นั่นคีบมันอย่างละอันอย่างละอัน เห็นเห็นเห็นแมคโครมันทำงานไหมคะท่านโทษท่านเทวทูต เธอลงพายกระซิบใช่ไหมเป็นเทวทูตกระซิบใช่ไหมเธอไปนั่งไปช่วยผู้ว่าไป ไป ไปนั่งบอกผู้ว่ากันว่าตอนนี้ศพอยู่ตรงนี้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 ไป เอาออกก่อนวันที่ยี่สิบเอ็ดนะ หาศพออกให้หมดก่อนวันที่ยี่สิบเอ็ด ก่อนที่ดวงเมืองจะไอ้นั่น ไปออกเอาออกก่อน แม่พายกระซิบดูดวงตัวเองหรือยังก่อนจะดูคนอื่นดูดวงตัวเองยังว่าบ้านเมืองจะเป็นอย่างงู้นจะเป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้อุ้ยแม่นค่ะแม่นค่ะแม่นค่ะ ไม่ได้พิจารณาหาอะไรเลย ไม่ได้ลบหลู่แต่คำว่าเป็นยมทูต ถ้าทางธรรมอะ ยมทูตเป็นผู้ตรวจการ เป็นผู้ตรวจการว่าพวกผีหัวหน้าผี ลงมาเมืองมนุษย์เนี่ยท้าวเวสสุวรรณลงมาเมืองมนุษย์เนี่ยทำดีทำชั่วทำดีทำชั่วมนุษย์ทำหลายทำดีทำชั่วทำดีทำชั่ว ไม่ได้ไปบอกเอ้ย เมืองนู้นเมืองนี้ ตอนนี้นะ เธอไปช่วยเขาเอาผีออกก่อน เธออะหลับตาดิหลับพระเนตรดิ ไปช่วยเขาเอาศพออกจากตรงหลุมตรงนั้นอะไปเอาออกก่อนไปบางคนยังไม่ตายนะ ไป ฉันขอร้องไม่ต้องไปออกช่องนั้นถ้าช่องไหนไปออกฉันจะด่าให้เลย ถ้าเอาไปออกช่องไหนฉันจะด่าให้เลยทำไมถึงด่ารู้ไหมทำไม่ถูกต้อง มาหลอกลวงอยู่ได้นี่เขาถือว่าหลอกลวงเขาถือว่าหลอกลวงเข้าใจไหมทำไมจะไม่หลอกลวงล่ะ เธอเป็นยมทูต เทวทูตทั้งสี่เทวทูตทั้งสี่เธอต้องช่วยเขาสิว่าตอนเนี้ยศพมันอยู่ยังไงศพเต็มบ้านเกลื่อนบ้านน่ะ เหลืออีกหกสิบเจ็ดสิบศพอะไปออกในที่ไม่คุณ อิตาลมตรีสลโบตรีเดี๋ยวกูโมโหกูไปหักคอไปไหม สลโมตรีอัตลมตรีไป ไปออก ถ้าไม่ออกกูไป ไปเอาออกก่อน ถ้าเป็นเทวทูตเอาออก ไปเอาวิญญาณออกก่อนก็มึงมาซะสูงเลยอ่ะมึงมาเป็นหัวหน้าผีเลยอ่ะเข้าใจปะ ถ้ามึงมาเป็นกุมารเป็นองค์หญิงแต่กูนะหัวหน้าผีแน่พระขันนะพระขันธกุมารองค์พ่อศิวะภาคหนึ่งถ้าเป็นหัวหน้าผีนะองค์พ่อศิวะ องค์แม่องค์แม่องค์มาองค์แม่กาลีเป็นหัวหน้าผีเหมือนกันพระขันธกุมารเป็นหัวหน้าผีกูใหญ่กว่าเทวทูต กูเนี่ยใหญ่กว่ายมทูตทั้งเป็นยมทูตมันก็อยู่ใต้ตีนกูพ่อเป็นยมทูตเข้าใจไหมมึงอะเป็นยมทูตมึงอยู่ใต้ตีนกูเนี่ยกูบอกให้มึงไปทำงาน เข้าใจอิตาลมตรีอิสลามตรีมันฟังรู้เรื่องไหมหรือว่าเป็นผีจริงหรือผีปลอมเจ้าจริงหรือเจ้าปลอม ยมทูตแล้วก็เป็นเจ้าเป็นครึ่งผีครึ่งเจ้า เข้าใจมึงเป็นยมทูตใช่ไหมมึงเอามาแอบอ้างเนี่ยถ้ามึงเป็นยมทูตมึงนั่งปั๊บเป็นมึงไปเอาผีออก ตอนนี้บ้านเมืองเป็นแบบนี้ไปเอาผีออกถ้าไม่ทำงานนะ มึงจะได้รู้ว่าการผิดกฎเป็นยังไง